จำได้ปีแรก
คุณไพรัตน์นิติกรชัยรัตน์เนี่ยคนนี้อยู่นี่ขอเสียงปรบมือให้หนุ่มรอนะครับหน้าหยกพระเจ้าข้าหน้าหยกในคนนี้ช่วยยืนหน่อยครับยืนหน่อยยืนหน่อยนี่รองนายกเทศมนตรีตำบลบางยะแพรก
ครับ พี่ชัยรัตน์ ครับ นี่ หล่อเหมือนท่านนายกอ่ะ โอ้โห
ป้าเล็กหัวปลา 10,000 บาท
ครับ
คุณต้อยค้าอาหารทะเลแปรรูป 2,000 บาท
ครับผมก็นี่รายนามยังไม่หมดนะครับอันนี้แค่ ใบแรกนะครับอันนี้ใบที่สอง ดูใบที่สองกันบ้างครับพี่สาวเจ๊ต่อมร้านอาหารทะเลแปรรูปนี่ผู้จัดการอ้าวตอนนี้คือรายนามแต่ไม่บอกยอดนะครับที่ให้การสนับสนุน
นี่
แล้วก็
นายกสรวิทย์แซ่ลิ้มในพระเซียม
นี่ป้าเสียมนี่ครับนายก
เดี๋ยวว่ากันมา
ครับ
เดี๋ยวต้องมาฮะเดี๋ยวต้องมา
เดี๋ยวมาครับคุณ
ทนายสร้อยหลังคันเรือ
อ๋อหลังคันเรือครับแล้วก็ผู้ไม่ประสงค์ออกนามเป็นเจ้าภาพ
เรามี
ดนตรี พี่วินัยเจ๊แต๋วและครอบ
อัลบั้มนั้นโอ้โหทะลุเลย
ทะลุเลยครับหลายล้านหลายล้านหลายล้านตลับเลยแล้วก็ต้องอย่างนั้นเป็นต้นมาคำว่าออสโฟเอสรำวงชาวบ้านยืนหยัดมาหลายปีเลยครับจนถึงปัจจุบันนี้ออสโฟเอสนี่งานล้นมือจริงได้ข่าวพี่สัญญาจะจ้างออสเหมือนกันนะ
ครับ ครับ พี่ยาแกขึ้นมาดีกว่า <laughs> พี่ชายผม
นี่พี่สัญญาเอาปากกาเขียนก่อน
โปร
วัดเรากำลังเริ่มพัฒนาเริ่มสร้างอยู่เริ่มทำสิ่งดีๆเอาเดี๋ยวจะลอยกระทง ไปลอยกระทงเพื่อขอขมากับพระแม่คงคา บางทีเราเนี่ยทำสิ่งที่ไม่ดีลงไปในแม่น้ำเจ้าแม่น้ำเนี่ยนะสิ่งที่ไม่ดีลงไปในน้ำเราก็ไปจุดธูปและอธิษฐานแล้วก็ลอย กระทงลงไปในขอพรจากพระแม่คงคาว่าสิ่งที่ลูกทำสิ่งที่ไม่ดีลงไปในน้ำ ขอให้พระแม่คงคาให้อภัยให้ยกโทษให้ แล้วก็ขอให้ครอบครัวของเรามีความสุขเนี่ยเราขออย่างเงี้ยนะและพระแม่คงคาท่านก็มีแต่ให้ คำว่าแม่เนี่ยสำคัญ พ่อแม่นี่สำคัญ พ่อเราแม่เรานี่นะสำคัญที่สุดนะอะไรอะไรก็สู้พ่อสู้แม่ไม่ได้
เทิร์นแรก
แม่เปรียบเสมือนเป็นพระอรหันต์ของเรา
ได้เลยนะครับนะอยากดูบรรยากาศ ด้านอ่าวนะครับ
เราจะไปทำอะไรก็แล้วแต่
อ่าวตัวกอนะครับนะ
ทำอะไรก็แล้วแต่
ปากอ่าวไทยตัวกอนี่นะครับนะมองเห็นเลยนะครับ
นะแต่เราอย่าลืมพ่อ
มองไปถึงนู่นเลย
แม่ของเรานะพวกเรา
นะครับนะเชิญนะครับนะประชาสัมพันธ์บอกด้วยนะครับนะเป็นกระทงมหากุศลนะจ๊ะนะครับนะ
เอาซื้อกระทง
มาเช่าไปบูชากันแล้วเดี๋ยวนำปัจจัยไปถวายหลวงพ่อปู่กันสร้างโบสถ์นะครับนะเป็นทีมงานศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อปู่นะครับนะนะครับนะมาร่วมกันทำมาร่วมกันสร้างในกระทงเนี่ยนะครับนะช่วยกันทำนะครับนะ แล้วเดี๋ยวนำปัจจัยไปถวายให้หลวงพ่อปู่จ้ะนะครับนะทำบุญด้วยได้ลอยกระทงด้วยลอยทุกข์ด้วยนะครับได้บุญกลับบ้านด้วยโอ้โหนะครับนะวันหนึ่งวันนี้วันดีจริงๆนะครับนะเป็นหนึ่งวันดีจริงๆนะครับมาเชิญจ้า
เอาเชิญครับ มีอะไรบอกท่านถัดวัตถุกรเอง ท่านรองภูมิพรมาแล้วนะทางก้าวกระดูกชื่อเสียงโด่งดัง ครับเชิญครับท่านทั้งหลายครับวันนี้ประตูบุญยังเปิดอยู่นะ ประตูบุญยังเปิดอยู่ คุณตำรวจนะ เฮ้ยได้ตำรวจลูกน้องของ ลูกน้อง ว่าเราจะสร้างโบสถ์ได้เสร็จไหมเนี่ย โบสถ์เราก็ ใจเราอยากให้สร้างเสร็จ แต่เงินจะมันไม่มี ใครช่วยหลวงพ่อ นะเอาซื้อกระทงด้วยญาติพี่น้องพี่น้องครับช่วยกันซื้อกระทงหน่อย ซื้อกระทงนะกระทงวัดนะกระทงวัดนะ กระทงวัดนะเอาซื้อกระทงวัดเลย ได้บุญได้บุญบุญรักษา บุญจะได้พาเรามีสวรรค์นะ เปิดโอกาสให้บรรดาพี่น้องทุกคน มีความสุขความเจริญ ในการปิดทองทำบุญหลวงพ่อปู่ลอยกระทงลอยกระทงกระทงของวัดโกรกกาก ก็ขอเชิญเจริญศรัทธาทุกคนนะ เอาเชิญครับท่าน เชิญบรรดานักบุญทั้งหลาย เชิญเจ้าศรัทธาทุกคนเอา ในมือผมนี่เป็นกุญแจรถนะใครทำกุญแจรถหล่นนะมารับได้ที่โคศกนี่นะ เขาประกาศต้องนานแล้ว เป็นกุญแจเดี๋ยวจะมาบอกว่ายี่ห้ออะไรมีอะไรเป็นตำหนิมีอะไรที่อยู่ในพวงกุญแจแล้วก็รับไปได้นะ เอาเชิญจ้า พี่น้องครับพี่น้องจ๋า ท่านสาธุชนท่านผู้เจริญคนใจบุญทุกคน เดินซื้อกระทงของวัดด้วยนะ ช่วยหลวงพ่อด้วยนะ พ่อจ๋า แม่จ๋า ช่วยหลวงพ่อผมหน่อย ช่วยหลวงพ่อผมเอาเงินปัจจัยสร้างโบสถ์ ใครจะช่วยหลวงพ่อนะ หลวงพ่อท่านเป็นพระปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบปฏิบัติธรรม เป็นพระที่มีความคิดสร้างสรรค์กว้างไกล เป็นพระนักพัฒนาตัวอย่างประจำตำบลโกรกกราก คนมาดูแล้วโอ้โหโบสถ์หลังนี้ใหญ่เหลือเกิน ด้วยบารมีของหลวงพ่ออาจารย์สัมฤทธิ์นี่แหละ เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปู่ของเรานี่แหละ ท่านสามารถสร้างอุโบสถได้ นะ ท่านสามารถชี้แนะ แล้วก็มองรูปร่างว่าต้องเป็นตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็จ้างช่างที่มีฝีมือแต่ก็ต้องใช้เงินเยอะนะพี่น้องจ๋า ดูนี่ครับ ดูนี่ครับพี่น้องโบสถ์วัดโกรกกราก จะว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ เป็นอุโบสถที่สูงสง่างาม เป็นอุโบสถที่สูงที่เท่ รถไทยมาสด้านะครับ5กไก่นหนู